ช่วงนี้พาไปแล่เรื่องของศิลปะกันบ้างนอกเหนือจะทำให้เราจรรโลงใจแล้ว
อืม ค่ะ
งานศิลปะที่เขาจัดในครั้งนี้เนี่ยยังเป็นการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสด้วยนะคะ
อืม
ก็มีศิลปินจากทั่วประเทศมากกว่า 50 ชีวิตนำผลงานศิลปะว่า 80 ชิ้นค่ะมาจัดนิทรรศการแล้วก็จำหน่ายนำเงินรายได้ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสค่ะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลฟอเรสตาภูเก็ตระหว่างวันที่
อืม
18 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ นี่แหละค่ะที่เห็นคือผลงานศิลปะที่ชื่อว่าราชินีแห่งทะเลลึกของวชิรวิทย์สามารถหรือว่าน้องอามานี่นะคะ เป็นจิตรกรน้อยศิลปินชาวภูเก็ตค่ะที่นำมาจัดแสดงในงานสร้างศิลป์ถิ่นอันดามันครั้งที่1ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลฟอเรสตาภูเก็ตเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่มีความสนใจในงานศิลปะเนี่ยได้มาเยี่ยมชม และก็มายืนยันความพร้อมของจังหวัดภูเก็ตให้เป็นเมืองศิลปะในการเสนอตัวจัดมหกรรมศิลปะนานาชาติไทยแลนด์เบเนเล่ภูเก็ตหรือว่าภูเก็ตเบเนเล่กระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ
ทะเลครับ แรงบันดาลใจผมก็มาจากแบบเหมือนสิ่งรอบตัวเราครับผมเป็นคนแบบชอบทะเล ผมก็เลยวาด ใต้มหาสมุทรแล้วก็มีเป็น ผู้หญิงอยู่ใต้มหาสมุทรแล้วก็ ผมก็ใส่เป็นรายละเอียดปะการังมีปลาอยู่รอบๆตัวครับ ดีใจนะครับที่ว่ามีศิลปินมาร่วมแสดงที่ภูเก็ตนะครับทำให้แบบ นักศึกษานักเรียนได้มาดูผลงานแล้วก็ชื่นชม ในผลงานศิลปะครับ ก็ของผมถ้าขายภาพได้ผมก็จะเอาเงินทั้งหมดไปบริจาคเลยครับ
การจัดนิทรรศการในครั้งนี้นะคะได้รวบรวมผลงานศิลปะของศิลปินที่มีชื่อเสียงกว่า 50 ชีวิตจำนวนกว่า 80 ชิ้นงานทั่วประเทศค่ะนำมาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายในงานนิทรรศการผู้หญิงกับอันดามัน และก็สร้างศิลป์ถิ่นอันดามันให้นักท่องเที่ยวและก็ผู้สนใจได้ชม โดยเงินรายได้จากการจำหน่ายนะคะก็จะนำไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในจังหวัดน่าน เชียงรายและก็ขอนแก่น โดยมีนายณรงค์ วุนซิวผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานค่ะ ทางนี้นะคะผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าชมนิทรรศการได้ค่ะตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 30 พฤศจิกายน 65 นะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลฟอเรสตาภูเก็ตและก็เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปทางด้านศิลปะกับศิลปินที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศได้ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้ค่ะ